สินค้าตัวต่อไปนะฮะที่จะแนะนำเนี่ยนะครับก็คือจะเป็น ในส่วนของ ตะเกียงนะครับตะเกียงไฟตะเกียงไฟตะเกียง
ครับ
นะครับ คนโดยส่วนมากแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไฟตะเกียงแล้วไงอ่ะ แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นก็มีเยอะแยะนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเขามากเลย
ตัวนี้ผมโดนไปแล้ว
โอ้โหนี่โดนกันทั่วหน้าครับ
แคมปิ้งแคมปิ้ง
มันเป็นตะเกียงที่มีลักษณะพิเศษอยู่ประมาณทั้ง 2-3 อย่างนะครับคือจริงๆแล้วตะเกียงตัวนี้ถ้าดูกันผิวเผินเนี่ยก็จะมองว่ามันก็เหมือน บางแบรนด์อย่างเช่นโคแมน หรือว่ายี่ห้ออื่นนะฮะมันก็เหมือนไฟทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยแต่จุดเด่นของเขาเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2-3 จุดที่ผมชอบค่อนข้างที่จะชอบอยู่พอสมควรนะครับ
นี่ใส่แบตเตอรี่ M12
ถูกต้องถูกต้องตัวเนี้ยจะเป็นการใช้ แบตเตอรี่ M12 ซึ่ง M12 เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าของ Milwaukee เนี่ยจะรู้ดีอยู่แล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไงหรือว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับอาจจะตัวนี้ผมจะทดสอบแล้วก็แสดงถึงฟังก์ชันการทำงานให้ดูนะครับ อันนี้เริ่มใส่ถ่านแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ M12 เนี่ยผมต้องเกริ่นตรงนี้ก่อนแบตเตอรี่ M12 เนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างเราไม่สามารถที่จะรู้เลยว่าแบตเตอรี่ของมันเนี่ย จะเหลือไฟอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับมันแตกต่างจากรุ่น M18 คือ M18 เนี่ย ถ้าเป็นแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเขาจะมีปุ่มกดเพื่อที่ทำการ recheck ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือกี่ขีดหรือว่าเหลือปริมาณของแบตเตอรี่ อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ M12 เนี่ยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นการที่จะเช็ค กำลังแบตนะฮะ ของตระกูล M12 เนี่ยเราจะต้องทำการเช็คจากตัวอุปกรณ์เท่านั้นนะฮะแล้วก็ในเครื่องไม้เครื่องมือของ M12 เนี่ยโดยส่วนมากแล้วจะมีตัวเช็ค กำลังแบตทุกๆเครื่องทุกๆเครื่องอยู่นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำงานใช้งานจริงเนี่ยเราจะทำการเช็คก่อนนะฮะว่าแบตเนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเราจะกดปุ่มด้านหลังตรงนี้นะฮะกดเสร็จเนี่ยตรงนี้มันก็จะแจ้งให้เห็นว่าเนี่ย มีแบตอยู่กี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่จุดนะครับเนี่ยถ้าเกิดแบตมันหมดเนี่ยมันจะฟ้องเลยว่าเนี่ย ไฟมันจะกระพริบอยู่จุดเดียวนะอันนี้ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับฟังก์ชันแรกเลยแล้วกันนะฟังก์ชันแรกเนี่ยในตัวเขาเนี่ย ก็คือ มันมีไฟทั้งหมด3โหมดก็คือกดปุ๊บ จะติด1 2 แล้วก็3นะฮะมันจะมี3โหมดแล้วก็ปิดนะฮะก็คือสว่างมากสว่างกลางแล้วก็สว่างน้อยนะครับ ในการใช้งานโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราก็จะถือนะฮะถือหรือว่าวางแล้วก็เปิดไฟใช้งานนะครับตัวนี้ข้อดีของมันจริงๆแล้วก็คือ เวลาเราเดิน นะฮะแล้วเราถือตะเกียงเนี่ย เวลาเราเปิดณตอนนี้นะฮะณตอนนี้เนี่ยเราเปิดปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะสว่างออกมาให้เห็นนะ เวลาเราถือแล้วไฟมันจะไม่แยงตามาถึงข้างหลังเราเวลาเราถือนำอย่างเงี้ยนะฮะถือนำเนี่ยเพราะด้านหลังมันจะไม่มีไฟเห็นไหมฮะนะครับมันจะไม่มีไฟแต่ด้านหน้าจะมีไฟแต่พอเรา
ไปในทิศทางเดียว
ถูกต้องไฟมันจะไปในทิศทางข้างหน้าทิศทางเดียวเลยแต่พอเราถึงที่แล้วนะฮะถึงที่แล้วนะครับเราต้องการให้ไฟเนี่ยมันสว่างรอบๆตัวถามว่าถ้าเกิดเป็นไฟตะเกียงลักษณะนี้ทั่วๆไปอย่างเงี้ยมันก็จะได้แค่ทิศทางเดียวถูกไหมฮะแต่ในส่วนของ Milwaukee เนี่ยเขาคิดออกมาเผื่อไว้เลยว่าถ้าคุณถึงจุดหนึ่งแล้วแล้วคุณวางตะเกียงแล้วคุณต้องการให้ไฟสว่างรอบตัวเนี่ย360องศาคุณสามารถที่จะหมุนตัวดำๆเนี่ยนะฮะตัวดำๆเนี่ยตรงนี้นะฮะตัวดำๆเนี่ยหมุนนะครับหมุน ปุ๊บ มันก็จะเป็นไฟรอบตัวออกมาให้เห็นเลยนะครับเนี่ยมันก็จะได้ไฟทั้งหมด360องศารอบตัวเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราไปแขวนในห้องหรือไปแขวนในเต็นท์เองก็ตามเนี่ยเราก็จะได้ความสว่างรอบๆทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีของการที่เราไม่ต้องการให้รบกวนสายตาเราเนี่ยเราก็หมุนกลับนะครับหมุนกลับ นะฮะมันก็จะเป็น180องศา นะครับ ซึ่งค่อนข้างโอเคเลยนะฟังก์ชันแรกตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับที่ผมชอบเลยก็คือ ในโหมดของ USB Charge นะฮะด้านหลังปุ่ม Recheck ถ่านเนี่ยมันจะ มีช่อง USB Charge ตัวนี้สามารถที่จะนำไปชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ได้ที่เป็น5โวลต์นะครับ การชาร์จนานหรือไม่นานเนี่ยขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้จะเป็นตัวแปรในการที่ว่าจะนำไปชาร์จกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับถ้าเราใส่ ถ่านหรือแบตเตอรี่เนี่ยขนาด6แอมป์มันก็ชาร์จได้นานขึ้นถ้า2แอมป์ก็อาจจะน้อยหน่อยนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวแบตเตอรี่ของผู้ใช้ด้วยนะครับ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยที่ผมดูแล้วค่อนข้างชอบเลยนะฮะก็คือในส่วนของหูเกี่ยวเขา ตะเกียงที่ผมเคยใช้มาเนี่ยโดยปกติแล้วหูเกี่ยวเขาจะเป็นเส้นเดียวเลยนะครับเส้นเดียวลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเกี่ยวหรือไปเกี่ยวเส้นลวดหรือว่าเชือกอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องหาตะขออีกตัวมานั่งเกี่ยวมันอย่างนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากแต่ในส่วนของ Milwaukee เองเนี่ยเขาคิดออกมาก็คือเขาแบ่งครึ่งในการใช้งานเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันเป็นสายนะฮะเป็นสายอยู่แล้วเนี่ยเราก็เปิดตรงนี้ปุ๊บเกี่ยวแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเปิดตรงนี้อีกตัวเพื่อที่จะขึ้นมาเกี่ยวเขาเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะล็อกให้อยู่ได้เลยนะฮะ ถ้าจะเป็นการผูกเชือกอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปเกี่ยวได้ทันทีเลยแต่อีกส่วนหนึ่งหรืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็มากเลยสำหรับการแขวนกับลวดนะฮะถ้าเรามองดีๆหรือภาพมันชัดเนี่ยนะฮะเราจะเห็นเลยว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะมีร่องเล็กๆไว้ทั้งสองส่วน นะฮะทั้งสองชิ้นนี้เลยเขาจะมีร่องเล็กๆนะครับอันนี้สำหรับไว้เกี่ยวลวดโดยเฉพาะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเกี่ยวนะฮะถ้าสมมติว่ามันไม่มีร่องเนี่ยบางทีไฟฉายอาจจะเอียงอย่างนี้ห้อยอยู่อย่างนี้เลยนะครับดูแล้ว
ไม่ได้ center
มันไม่ได้ center ถูกต้องแต่ Milwaukee ไม่ใช่เขาคิดออกมาเลยว่าเขามีร่องกลางสำหรับไว้เกี่ยวกับลวดไม่ให้มันดิ้นไปไหนเพราะนั้นเกี่ยวยังไงเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับนี่คือข้อดีของมัน เนี่ยฟังก์ชันที่เขามีอยู่ในตัวนี้ก็คือแค่ตรงนี้แหละครับนะฮะถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับหาดูได้ในเว็บนี้ก็มีขายเยอะอยู่
สนราคาอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ 2,700 บาทนะฮะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้นะครับราคาก็ถือว่าโอเคอะคุ้มค่าตัวนะครับ
ฟังก์ชันโอเคนะ
โอ้โหค่อนข้างโอเคเลยฮะฟังก์ชันมันนะครับ